สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะอยู่ผมเนทนะผมตอนนี้คุณอยู่กับเกม Call of Duty Black Ops Cold War โหมดซอมบี้นั่นเองวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปั๊มเลเวล EXP ปืนให้ไวที่สุดกัน ก็เริ่มแรกนะฮะก็ทำแบบเมื่อกี้เลยคือผมวิ่งจากมุมตรงสุดนู้นนะครับ แล้วก็วิ่งวนเป็นวงกลมรอบนึงนะฮะก็พยายามเดินหลบซอมบี้นิดหน่อยนิดบ้างอะไรนะครับแล้วก็เดินลงไปข้างล่าง ฝั่งนี้นะฮะ โอเคฮะ คราวนี้ก็มาตรงนี้ฮะแล้วก็ยิงได้เลย เราจะทำการล่ากศัตรูฮะมาตรงนี้ในจุดนี้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยืนพยายามตรงกลางนะครับ โอเคตอนนี้ผมจนมุมไม่เป็นไรฮะออกได้ นะฮะ เนี่ยฮะวิธีการรวบศัตรูให้เข้ามาในจุดที่แบบยิงง่ายที่สุดด้วยฮะ โอเคฮะโอเคตอนนี้มันเริ่มหมดแล้วนะครับมอนเริ่มมาแบบหลายที่หลายทางแล้วเราก็ทำการรวบรวมอีกรอบหนึ่ง โอเคฮะรวบรวมไปรวบรวมไปโอเคตอนนี้รวบรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มายิงต่อ นะฮะ มันจะทำให้การยิงของเราแต่ละครั้งเนี่ยมีประสิทธิภาพมากๆเลย เนี่ยฮะตอนนี้ยังเหลือค้างอีกเหรอ ผมซ่อมไว้แล้วมันก็เลยค้างอ๋อเนี่ยซอมบี้มันบั๊ก ก็ฆ่าตัววันนี้นะครับซอมบี้มันจะบั๊กในจุดนี้ได้นะครับบางครั้งก็ต้องมาเช็คหน่อยเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับเดี๋ยวมันจะเร็วไปโอเคฮะจุดเริ่มต้นก็คือตรงจุดนี้นะครับ โอเคตรงนี้คือจุดเริ่มต้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะพอซอมบี้เริ่มออกมาเนี่ยเราจะวิ่งวนกันโอเคตอนนี้ดนตรีเริ่มบอกสัญญาณแล้วนะครับ โอเคซอมบี้เริ่มมาแล้วนะฮะโอเคเริ่มวิ่งวนได้ครับ โอเคฮะก็วิ่งหลบๆไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบยิงนะ เพราะว่าถ้าการบางทีเรายิงไปก่อนอย่างเงี้ยไม่โดนหรือแบบบางทีมันอาจจะไม่คุ้มไม่โดนตัวหลังอะไรอย่างงี้ก็ เอาแบบให้คุ้มๆเลยดีกว่านะครับในการยิงแต่ละครั้ง โอเคฮะยิงได้ เนี่ยฮะง่ายๆเลย อันนี้หลังก็ระวังนิดหนึ่งด้วยนะครับ โอเค เนี่ยฮะ ชุดนี้หมดแล้วคราวนี้ก็จะเหลือซอมบี้ที่แบบเราไม่ได้ลากมาครับเนี่ยจะเป็นซอมบี้มาจากจุดอื่นเราก็ ลากมันมาอีกรอบหนึ่งฮะ มาจุดเดิมแล้วก็ยิงเหมือนเดิมฮะ ง่ายๆเลย เนี่ยฮะมันจะทำให้เราจบแต่ละรอบเนี่ยไวมากๆเลยตอนนี้เหลือซอมบี้เหมือนเหลือแค่เท่านี้นะครับโอเคไม่เป็นไร แล้วก็ มีเหมือนเดิมฮะซอมบี้ที่ติดบั๊ก2คนโอเคเนี่ยฮะจบรอบแล้ว ไวมากไวแบบโคตรๆคราวนี้อาจจะมีคนสงสัยว่าเฮ้ยทำยังไง เวลาเจอแบบตัวบอสนะครับตัวใหญ่ตัว elite นะครับ ก็วิธีการก็เหมือนเดิมเลยครับเพียงแค่ว่าเรากด skill Ring of Fire คือผมแนะนำว่าเป็น Ring of Fire นะครับในการที่ เราจะสามารถเคลียร์มอน <laughs> ผมติดเรียกมอนนะครับ จะเคลียร์ซอมบี้ได้ไวมากๆฮะ ไม่ว่าจะเป็นบอสหรืออะไรเงี้ย มันจะทำให้เราเคลียร์ได้ในพริบตาเลยเดี๋ยวนะ อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งละกัน เป็นรอบสุดท้ายนะ โอเค วิ่งวนลงมาฮะ เดินลงมาข้างล่างปั๊บ เลี้ยวตรงนี้ ยิงได้เลย เนี่ยนะครับ ยิงได้เลยในทันที ปุ๊บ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  ถ้าสมมติเรามาแบบดีๆนะครับ ด้านหลังเราแทบจะไม่ต้องกังวลเลยฮะ เอ้า ตอนนี้กระสุนหมดฮะ ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร มันมีกระสุนอยู่ตรงนี้ฮะ โอเค ตอนนี้เราเดินวนมาเก็บกระสุนนะฮะ ก็สิ่งสำคัญคือทุกเวฟนะครับ เราต้องซื้อเกราะนะครับ เป็นสิ่งสำคัญเลยนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดคือทุกเวฟเราต้องซื้อเกราะ ไม่งั้นเราโดนซอมบี้ตบแบบตายไวมากๆนะครับ โอเค ลากซอมบี้มาฮะ โอเค ซอมบี้มาแล้วก็ยิงเลยฮะ นี่ ซอมบี้เกราะก็จะจัดการยากนิดนึงนะครับ โอเค ได้ insta kill ฮะ ป๊อกปะ โอเคฮะ ตานี้ไม่มีซอมบี้ bug นะ ก็แค่นี้ฮะวิธีการปั๊มเลเวลแบบให้ว่องไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ในแต่ละรอบนะครับ ใช้เวลาน้อยมากด้วย แถม XP ปืนก็ใช้ได้ เพิ่มไวด้วยนะครับ แถมเป็นทางลาดยิงก็ง่ายด้วย ก็สำหรับวิดีโอนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับเกมตระกูล Call of Duty Black Ops ไม่ต้อง Black Ops ก็ได้ เกมตระกูล Call of Duty ออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบุย บุย เย่เย่